ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะก็ได้มีการส่งเฮลิคอปเตอร์นะคะของศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค สาม ส่วนหน้า ส่งอากาศยาน เค เอ สามสิบสอง ช่วยดับไฟป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ที่ลุกลามต่อเนื่องมาหลายวัน เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยระดมกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ตลอดทั้งคืน หลังจากช่วงบ่ายวันนี้ตรวจพบความร้อน สิบสาม จุด ในตำบลยางเปียง ตำบลแม่ตื่น ตำบลม่อนจอง โดยเฉพาะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย บริเวณป่าห้วยคืด ป่าห้วยอุ้มหลอง ป่าดอยกู่ ไฟป่ากินพื้นที่บริเวณกว้าง กลางป่าลึก รอยต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่น อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ซึ่งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงชัน เกินกว่าที่จะดับด้วยกำลังคนและไฟลุกไหม้ต่อเนื่องมาแล้วหลายวัน
ในเช้าวันนี้ยังคงตรวจพบจุดความร้อนในอำเภออมก๋อยอยู่ ห้า จุดค่ะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ภาค สาม ส่วนหน้าได้ส่งอากาศยาน เค เอ สามสิบสอง ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เร่งช่วยดับไฟในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยอย่างต่อเนื่อง หลังจากเมื่อวานนี้ที่บินทิ้งน้ำดับไฟป่าไปแล้ว สิบเอ็ด เที่ยว ปริมาณน้ำ สามหมื่นสามพัน ลิตร สำหรับเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง ที่นำมาใช้ในภารกิจดับไฟบนภูเขาสูงนี้มีสม มีสมรรถนะในการทรงตัวสูงค่ะ บินช้าลอยตัวนิ่ง และนานกว่าเครื่องบินรุ่นอื่นๆ สามารถเติมน้ำและปล่อยน้ำได้ครั้งละ สามพัน ลิตร โดยไม่ต้องลงจอด และสามารถใช้ปืนฉีดน้ำและสารเคมีดับเพลิงได้อีกด้วยค่ะ